คาราบาวเปิดศึกฟาดแข้งฟุตบอล เจ็ด คนส่งแคมเปญเชียร์บอลเชียร์บาวจัดเต็มความบันเทิง งานนี้เรียกได้ว่าเปิดศึกฟาดแข้งพร้อมส่งต่อความบันเทิงติดขอบสนามกันค่ะ โดยล่าสุดคาราบาวนำโดยคุณกมลดิษฐ์สมุทรโคจร รองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน พร้อมด้วยคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมไทยรัฐทีวี และไทยรัฐออนไลน์ คุณภัทรวุฒิศรีสวัสดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทคูลซัพพอร์เตอร์กรุ๊ปจำกัด ร่วมแถลงข่าวเปิดศึกฟาดแข้งฟุตบอล เจ็ด คนคาราบาวเซเว่นเอไซคัพ สองพันยี่สิบสี่ จัดการแข่งขันทุกภูมิภาคทั่วประเทศกันค่ะ ในแคมเปญเชียร์บอลเชียร์บาว โดยจะพาทีมแชมป์ในปีนี้ค่ะ บินลัดฟ้าไปดูนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษ โดยคาราบาวเซเว่นเอไซคัพ สองพันยี่สิบสี่ จะประเดิมนัดแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ในปีนี้ค่ะจะคัดเลือกทั่วภูมิภาค สามสิบห้า สนาม รอบคัดเลือกระดับภาค สี่ สนามค่ะ เพื่อเฟ้นหา สิบหก ทีมไปชิงแชมป์ระดับประเทศ ซึ่งปีนี้จัดใหญ่กว่าเดิมเต็มอรรถรส โดยมีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย พร้อมกิจกรรมมากมายตลอดทัวร์นาเมนต์ โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครทีมแข่งขันทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ ทีม จับสลากประกบคู่แข่งขันแบ่งสายแพ้คัดออก เพื่อชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท เงินรางวัลพร้อมถ้วยเกียรติยศและเหรียญรางวัลค่ะ โดยใครที่สนใจสามารถติดตามกิจกรรมข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ที่เพจ Facebook และ TikTok คาราบาวสปอร์ตกันค่ะ
ก็สองปีที่ผ่านมาการจัดนี้ก็ได้รับความสำเร็จอย่างสูงนะครับ เพราะว่า ทีมที่เข้ามาแข่งขัน Seven a Side ก็เป็นทีมที่ระดับ top สุดของประเทศที่มีอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะ รางวัลที่ได้จากการแข่งขันคือการได้ไปดูนัดชิงคาราบาวครับ ที่สนามเวมบลีย์ประประมาณติดขอบสนามนะครับ ก็เป็นที่ประทับใจของ ทีมที่เข้าไปดูเป็นทีมที่แรกก็กลับมาพูดคุยก็ทำให้ครั้งที่สองก็มีความตื่นเต้นเข้าไปอีก แล้วก็จากครั้งที่สองไปครั้งนี้ก็ยิ่งมากเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราต้องการจัดต่อเนื่อง เพราะว่ามันเป็นการยกระดับฟุตบอล Seven a Side บ้านเรา
อย่างแรกก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางเราให้เป็น media partner ในโครงการดีๆแบบนี้นะครับทางเราก็จะถ่ายทอดทางออนไลน์นะครับทั้งหมด สี่สิบ แมตช์ครับตั้งแต่ปลายเดือนนี้จนถึง สิบสอง มกราคมปีหน้านะครับ ก็ได้ดูกันจุใจแน่นอนรวมถึงเราจะมี microsite นะครับที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารผลการแข่งขันตารางการแข่งขันต่างๆนานานะครับอยู่ทางเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ด้วยครับ
ครับตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าปีนี้เราเพิ่มในเรื่องของสนามนะครับในการคัดเลือกนะครับ เพื่อให้ อ่าพื้นที่ของการแข่งขันนะครับมีมากขึ้นนะครับ ก็ปีนี้เราจะรับประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ทีมนะครับ แล้วก็ยังเชื่อว่าปีนี้จะทีมเต็มเร็วเหมือนเดิมครับ
เชื่อว่าทุกทีมมากันเต็มที่นะครับ แล้วก็มีการเล็งกันแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวพอการจับ แต่ตั้งแต่รอบจังหวัดแล้วนะรอบรอบภูมิภาคแล้วก็จะมีการเล็งดูว่าใครเข้ามาแล้วหลังจากนั้นนะพอมาจับฉลากแบ่งสายทีนี้เราลุ้นกันน่าดูเลยนะครับก็ติดตามได้ทางช่องไทยรัฐตลอดเวลาเลยครับ
ครับก็ฝากให้สมัครช่วยกันสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าน่าจะอย่างที่บอกฮอตมากรายการนี้ก็มีจำนวนจำกัดนะครับก็รีบสมัครเข้ามานะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆนะครับรับชมข้อมูลข่าวสารหรือว่ารับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องทางของไทยรัฐออนไลน์กับไทยรัฐทีวี
ก็อยากจะฝากทุกทีมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกคือดูระยะเวลาวันที่เปิดให้ให้ทันนะครับ เพราะปีที่แล้วหลายทีมสมัครไม่ทันนะครับแล้วก็ฝากฝากให้อีกนิดนึงคือปีนี้เตรียมตัวให้ดีนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ทีมค่อนข้างเตรียมตัวมาดี แล้วก็หลาย ๆ ทีมซ้อมมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากทุกๆทีมนะครับ ก็ปีนี้นะครับทีมแข่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทีมจำนวนที่เตรียมเข้าสมัครมากขึ้น ก็อยากให้เตรียมเรื่องของการสมัครแล้วก็เตรียมทีมให้ดีครับ รอบภาคใช่ไหมครับ จะภาคกลาง สิบเอ็ด ครับ ภาคอีสาน แปด ภาคเหนือ แปด แล้วก็ภาคใต้ แปด ครับ แล้วก็มารอบประเทศเหลือ สิบหก ทีมครับ